มามามาดูหวยกันค่ะ มาดูนะคะว่าวันนี้หวยเลขอะไรจะนำโชคให้พวกคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วกับหวยประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้แก้วบอกเลยว่าดีใจมาก เมื่อเช้าได้ออกไปเดินทางตามหาพระพิฆเนศปางประธานพรที่เทวาลัยพระพิฆเนศเจอแล้วนะคะ พอดีเมื่อวานได้คุยกับน้อง แล้วก็เพื่อนๆอยู่ว่าแก้วต้องมีนิมิต แก้วต้องไปไหว้พระพิฆเนศ เมื่อวานมีน้องตาลที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยนี่แหละ โทรมาดูดวงก็เลยเล่าให้น้องฟัง พี่เจอแล้วนะนะตาล ดีใจมาก เมื่อเช้าขับรถออกไปตามหาตามที่ตัวเองได้ข้อมูลมา ก็เจอ แล้วก็เลยซื้อกล้วยสองเครือ พวงมาลัยดาวเรืองเจ็ดศอกสองพวง จะไปถวายนะคะ ในช่วงบ่ายนี้ แต่ตอนนี้เตรียมของแล้วก็โทรไปบอกเจ้าของบ้าน เพราะว่ามันเป็นเทวาลัยปิด จริงๆเขาเปิดให้คนมาไหว้ แต่พอมันปิดโควิดนะเขาปิด ก็เลยขออนุญาตเขา เขาบอกโอเคได้ได้ แล้วพอแก้วบอกปุ๊บ แก้วซื้อของเรียบร้อย ก็โทรไปบอกคุณแองจีเพื่อนสนิทนะคะ แล้วก็บอกกัลยาณมิตรหลายๆคน ว่าฉันจะไปอะไรเงี้ย ที่โอนตังเอาไว้ร่วมบุญเดี๋ยวฉันจะเอาเงินไปทำตรงนี้นะ ก็คนก็โอเค แล้วก็เพื่อนเดี๋ยวจะไปไหว้ด้วยจะได้เฮงจะได้รวยไปด้วยกันจะได้ซื้อหวย แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันไป แล้วก็ใครที่ฝากปัจจัยโอนมาทำบุญนะคะ ก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วย แก้วนำปัจจัยนี้ไปซื้อของเพื่อสักการะบูชาพระพิฆเนศ ที่เทวาลัยพระพิฆเนศ ซื้อกล้วยซื้อดาวเรือง แล้วเดี๋ยวอาจจะซื้อนมเพิ่มหรือซื้ออะไรเพิ่มตามแต่กำลังศรัทธา แล้วพอในปัจจัยที่เหลือเนี่ย ก็จะมาถวายพระพิฆเนศเหมือนที่บ้านเนี่ยค่ะ เมื่อเช้าน้องสาวมาไหว้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แผ่นกล้องให้ดู เพราะจะได้รู้ว่ามูกันสุดๆเหมือนกันบ้านนี้นี่ นี่นะคะ ก็คือมาไหว้พระพิฆเนศน้องสาวเตรียมผลไม้เก้าอย่างนมสองกล่องมาถวายนะคะ เพราะว่าขอเรื่องงานเอาไว้ก็จะได้สำเร็จ ก็เลยไหว้กันไป และส่วนตัวแก้วเองนิมิตก็จะทำตามนิมิตทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอตั้งกล้องก่อนนิดนึง อืม คือจะได้เล่าให้ฟังว่าบางคนฝากปัจจัยมาจะได้รู้ว่าเงินไปทำอะไรบ้าง เมื่อเช้าใส่บาตรพระสองรูปที่ตลาดวัด เอ่อ ตลาดท่าน้ำบางบัวทอง อย่าลืมอนุโมทนาบุญกันด้วย แล้วก็ได้แบ่งปัจจัยบางอย่างนะคะ ซื้อขนมแจกกับคนที่เขาฝาดถนนอยู่ ก็จะได้เฮงจะได้รวยกันทั่วหน้าเนาะ แล้วได้เงินมาจากการเสี่ยงโชคก็แบ่งบุญต่อทำบุญต่อไปเรื่อยๆบุญต่อบุญนะคะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยก็แอด คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยนะคะ หรือใต้ description ใต้ข้อความข้างล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่ก็แอดเข้าไปได้เลย แล้วทางทีมงานเขาจะประสานแนะนำต่อว่าทำยังไง อันนี้ไม่เสียค่าเข้านะคะ บอกไว้ก่อน แล้วเราก็จะให้เลขเป็นอย่างเช่นหวยฮานอยนิเคเอหวยจีน หวยเวียดนาม หวยลาว หวยมาเล มันจะมีหลายหวยอ่ะ หวยหุ้นก็อยู่ในนี้หมดนะคะ แล้วส่วนถ้าใครดูคลิปนี้แล้วมองว่ามันเป็นประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe ช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วว่าอ๋อแก้วมีกำลังใจทำคลิปดีๆทำแล้วมีคนดูทำแล้วมีคนติดตามแก้วก็ได้ชื่นใจค่ะแล้วก็ถ้าใครจะดูดวงแก้วนะคะในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาททางโทรศัพท์ยินดีเสมอค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง ย้ำ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง เป็นเบอร์ดูดวงนะคะค่าดูดวงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทระยะเวลา สามสิบ นาทีถามได้ทุกคำถามที่คุณอยากรู้แต่ถ้าในกรณีเจอตัวอยู่ที่ สองพัน บาทมาที่บ้านหมอแก้ว search Google Map ได้เลยหมอแก้วแม่นชัวร์ก็จะเด้ง location บ้านมานะคะก็สามารถมาที่บ้านกันได้หรือถ้าใครปัจจัยน้อยอยากดูสามคำถาม สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ยินดีค่ะก็ติดต่อที่น้องเลขาได้เช่นกันนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทำหวยร่วมกันมาดูซิว่าคุณจะต้องซื้อเลขไหนแล้วคุณจะมีโชคมีลาภกันจะได้วางแผนชีวิตกันถูกนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำหวยกันนะคะในวันนี้มาดูซิว่าต้องซื้อเลขอะไรใครวันไหนซื้อเลขอะไรบ้างสักครู่ค่ะ โอเค วันนี้ทั้งเจ็ดวันมันก็จะมีวันที่ควรซื้อหรือซื้อน้อยบ้างปะปายตามบุญแล้วกรรมนะคะบางคนบอกทำไมฉันเกิดวันจันทร์แล้วทำไมฉันไม่ถูกทำไมคนนึงมันขึ้นอยู่กับกับบุญและกรรมของแต่ละคนที่ทำมาด้วยนะคะบางคนเกิดวันจันทร์เหมือนกันยังถูกหวยเลยบางคนเกิดวันนี้ไม่ถูกเหมือนกันบางคนทั้ง คนนะคะก็ไม่ถูกเลยก็มีแก้วก็จะบอกถ้าอยู่ในกลุ่มแก้วก็บอกให้หยุดก่อนคือแก้วจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งการเล่นหวยถ้าไม่ถูกคุณควรจะงดและหยุดสักพักหนึ่งให้ดวงมันนิ่งแล้วคุณค่อยเล่นบางคนแบบไม่ถูกเล่นสามงวดสี่ติดไม่ถูกหยุดเลยค่ะไปเล่นใหม่ทิ้งช่วงไหมสักห้ารอบหกรอบหมายถึงจับยีกี้นะหรือไม่เป็นชั่วโมงเราค่อยเล่นเพราะดวงมันเปลี่ยนอุ่งเปลี่ยนเวลาแล้วเปลี่ยนฤกษ์เปลี่ยนยามทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะมาดูกันนะคะว่าคนวันจันทร์เอออาทิตย์เอาอาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์ไล่ไปเลยถึงวันเสาร์ดูจนจบคลิปนะคะทุกคนใครดูจนจบคลิปขอให้วันนี้ถูกหวยเยอะๆนะจ๊ะ วันอาทิตย์ได้ไพ่พระอินทร์ค่ะทรงช้างเอราวัณแก้วแนะนำว่าคนวันอาทิตย์วันนี้ให้ซื้อเลขยานพาหนะที่ใช้ประจำย้ำนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขยานพาหนะที่ใช้ประจำวันนี้ใช้คันไหนซื้อคันนั้นได้เลย หรือสมมุติในกรณีที่มีมีรถหลายคันยึดวันเนี้ยวันวันเนี้ยวันอังคารเนี้ย ใครที่เกิดวันอาทิตย์ให้ใช้เลขรถของคันวันนี้ที่ใช้อยู่เลยจะได้เฮงนะคะ มาดูวันที่สองคือวันจันทร์ได้ไพ่ขงเบ้งแก้วแนะนำว่าวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับที่ทำงานไม่ว่าจะเลขที่ตั้งบริษัทหรือรหัสพนักงานหรือเบอร์มือถือที่เราใช้ในที่ทำงานประจำนะคะเลขที่เกี่ยวกับการทำงานของคนที่เกิดวันจันทร์จะมีโชคมีลาภนะคะ อาทิตย์ยานพาหนะที่ใช้วันนี้หรือใช้ประจำสองวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะคะมาดูวันที่สามวันที่สามก็คือวันอังคารได้ไพ่สัจธรรมไพ่หมายถึงการทำบุญทำทานการอนุโมทนาสาธุบุญนะคะถ้าใครที่อยู่ในระยะนี้ไม่ได้ทำบุญเลยนิ่งมากไม่ได้ทำบุญเลยเข้าไปที่ Facebook หรือ YouTube หรือในเว็บไซต์อะไรก็ตามที่เขาประกาศแล้วคุณเห็นที่เขาประกาศให้ทำบุญน่ะแล้วคุณร่วมบุญกับเขาไม่ว่าจะห้าบาทสิบบาทหรือไม่ได้ร่วมแค่เห็นยอดอนุโมทนาบุญหรือเลขที่บัญชีที่เขาให้โอนคุณก็สามารถเอาไปซื้อหวยได้นะคะสำหรับคนวันอังคาร เพราะเลขมันอยู่ใกล้ตัวคุณแค่คุณมีจิตใจที่สงบแล้วมองโลกให้สดใสมองโลกให้ดีเดี๋ยวคุณก็จะได้ลาภลอยค่ะ จบไปแล้วนะอาทิตย์จันทร์อังคาร มาดูวันพุธวันพุธได้ไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรคือรักทรมาน รักที่หดหู่รักที่ทรยศในวันนี้แก้วจะแนะนำว่าคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขความรักครั้งเก่า อย่างเช่นแฟนคนเก่าอายุเท่าไหร่แฟนคนเก่าอยู่กับเรามากี่ปีแฟนคนเก่าเป็นคนแบบไหน มีเวรมีกรรมมียอดหนี้กี่บาทที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักครั้งเก่าแต่ถ้าคุณจำไม่ได้แบบแบงค์แบงค์เลยแบบคุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณรักใครแล้วมีความทุกข์อ่ะ หรือมันมีความทุกข์เพราะรักอ่ะคุณซื้อเลขที่เกี่ยวกับพวกนั้นอย่างบางคนหนูรักลูกมากเลยพี่แต่ลูกดื้อเป็นแก้วก็จะซื้อเลขลูกที่ทำให้คุณช้ำใจนะคะนี่คือเทคนิคซื้อเลขที่เกี่ยวกับความรักครั้งก่อนหรือเลขความรักที่มันทำให้เราทุกข์สำหรับคนวันพุธจะได้มีโชคค่ะ บางครั้งเรื่องร้ายๆในชีวิตมันจะเป็นกำลังบวกให้เราสู้ต่อไปนะคะฉะนั้นอย่าท้อแท้และหวั่นไหวจนเกินไปทุกอย่างมันมีสองอย่างสองด้านเราต้องเลือกที่เราจะมองนะคะ แล้วก็ถ้าใครถูกหวยก็อย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญคุณจะได้ถูกหวยต่อค่ะ มาดูกันต่อไปนะคะ วันพฤหัสบดีได้ไพ่พระแม่ปาราวตีอุ้มพระพิฆเนศมีสองนัยยะนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสใครมีลูกอยู่แล้วตอนนี้สมมุติมีลูกสองคนคุณเอาเลขอายุหรือวันเดือนปีเกิดของลูกมาบวกกันอย่างเช่นคนโตเกิดสี่กรกฎาคมพศนี้เอามาบวกกันได้เลขเท่าไหร่มาบวกกับลูกอีกคนนึงวันเดือนปีเกิดลูกรวมกันได้เลขเท่าไหร่ในกรณีมีลูกสองคนสามคนสี่คนแต่ถ้ามีเลขคนเดียวลูกคนเดียวง่ายเอาวันเดือนปีเกิดลูกบวกกันซื้อเลขนั้นเลย นะคะในกรณีที่คุณมีลูกสำหรับคนวันพฤหัสแต่ถ้าคุณไม่มีลูกนะคะไพ่ใบนี้เห็นไหมมีทั้งผู้มีพระแม่ปาราวตีหรือพระแม่อุมาอุ้มพระพิฆเนศอยู่หมายถึงถ้าคุณมีลูกคุณซื้อเลขเกี่ยวกับลูกแต่ถ้าคุณไม่มีลูกคุณซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ไม่ว่าจะวันเดือนปีเกิดพศเกิดเบอร์มือถือเบอร์ที่คุณแม่ชอบหรืออายุของคุณแม่แต่ในกรณีที่คุณแม่เสียแล้วให้ซื้ออายุที่คุณแม่เสียหรือพศที่คุณแม่เสียก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับคนวันพฤหัสนะขอให้คุณโชคดีค่ะมาดูกันที่วันศุกร์ ได้เทพจันทร์คือความอ่อนหวานความอ่อนโยนความละมุนละไมแก้วแนะนำว่าคนวันศุกร์อย่างแก้วนะคะให้ซื้อเลขผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดในระยะนี้เลขเกี่ยวกับเขาไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดพศเกิดนะคะหรือเอา เบอร์มือถือเขามาซื้อก็ได้จะเป็นเลขนำโชคให้คนวันศุกร์ย้ำนะคะแต่ต้องเป็นเพื่อนผู้ชายนะคะคุณถึงจะแฮปปี้ถ้าคุณไม่ใช่ผู้ชายหมายถึงว่าสมมุติว่าพี่ในชีวิตหนูไม่มีเพื่อนผู้ชายเลยอะหนูเป็นผู้หญิงหนูคบกับเพื่อนผู้หญิงเพื่อนสาวอะหนูก็ดูสิว่าเพื่อนคนไหนหนูมีนิสัยเหมือนผู้ชายหนูก็ซื้อเลขคนนั้นนะ ย้ำเลยนะถ้าสมมติเราไม่มีเพื่อนผู้ชายนะคะ คุณก็ดูสิว่าเพื่อนผู้หญิงคนไหนที่นิสัยเหมือนผู้ชายคุณก็ซื้อเลขเกี่ยวกับเขานะจ๊ะสำหรับคนวันศุกร์นะมาดูวันวันเสาร์นะคะได้ทศกัณฐ์ออกรบไพ่ภัยพิบัติวันนี้วันเสาร์จะมีโชคเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลยนะคะแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเลขที่เฮงซวยที่สุดในชีวิตเลขที่มันรู้สึกมันเฮงซวยมันหลอยถ้วยมันแย่วันเสาร์อ่ะเพราะมันไพ่แบบทศกัณฐ์ออกรบมันเป็นไพ่ที่รู้ว่าแพ้แต่ก็ทำรู้ว่าแพ้แต่ก็ลบอะไรแบบนี้ค่ะแก้วเลยแนะนำว่าให้คนที่เกิดวันเสาร์ซื้อเลขที่มันร้ายๆเพราะบางครั้งเหตุการณ์ร้ายๆจะกลับกลายเป็นสิ่งที่นำชัยนำโชคมาให้คุณนะคะอย่างแก้วแก้วไม่ชอบเลขสองเก้าไม่ชอบเลขสิบสามอะไรเงี้ยแก้วก็จะซื้อเลขพวกนี้ในวันที่แก้วรู้สึกแย่แล้วแก้วก็จะพลิกชีวิตตัวเองแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดสำคัญที่สุดสำหรับการซื้อหวย ตอนซื้อหวยคุณต้องมีความจิตใจที่ปลอดโปร่งมองโลกในแง่บวกให้รู้สึกผ่อนคลายเพราะว่าพลังบวกจะดึงตังเข้ามาหาเราถ้าคุณมีพลังลบในชีวิตคุณจะไม่ถูกหวยนี่คือเคล็ดลับสำหรับแก้วนะคะเวลาแก้วถูกหวยก็จะอารมณ์ดีแต่ถ้ารู้สึกว่ามันซื้อไปแล้วสามงวดสี่งวดไม่ถูกแก้วก็จะหยุดเล่นแล้วก็พักเบรกไปปรับอารมณ์ตัวเองนิดนึงเพราะแปลว่าช่วงนั้นเรายังไม่มีโชคอย่าฝืนเล่นนะจ๊ะแล้วก็ถ้าใคร ถูกหวยก็อย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญคุณจะได้ถูกหวยต่อเนื่องแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยเดี๋ยวเที่ยงนี้แก้วจะประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รางวัลพวงกุญแจปี่เซียะนำโชคนะคะมีสองกลุ่ม วี ไอ พี หมอแก้วเอ่อหมอแก้วพารวยมีสองกลุ่มก็กลุ่มละสองรางวัลนี่เตรียมมาให้แล้วแต่เดี๋ยวจะประกาศตอนเที่ยงนะคะการตัดสินใจของแก้วถือเป็นเอกฉันท์เนาะขอให้ทุกคนโชคดีเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ